วิธีถ่ายรูปน้ำตกให้เป็นฟุ้งๆและสวยแบบนี้ เขาทำกันยังไงมาดูกันเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่โหมดกล้องได้เลย แล้วมาเลือกที่คำว่าเพิ่มเติม แล้วให้มาดูที่คำว่า Light Painting ครับ ให้เลือกเป็นโหมดน้ำตกหรือ Silver Water นะครับ กดไปอ่าเสร็จแล้วแตะที่หน้าจอ โอเค ต่อมามาเลือกที่ฟันเฟือง ให้เลือกการตั้งเวลาเป็น สอง วินาที กดตกลงครับอ่าทีนี้เราก็ทำการกดถ่ายไปได้เลย หนึ่ง สอง สาม ในการที่เพื่อนๆจะได้รูปน้ำตกเป็นฟุ้งแบบนี้นะครับ ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะ ถ้าเราไม่ใช้ขาตั้งกล้องเนี่ย ภาพมันจะเบลอมันจะสั่นไม่สวยนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพนี้นะ ผมจะทำการถ่ายแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ หนึ่ง นาทีนะครับ โอเค พอ หนึ่ง นาทีผ่านไปแล้ว รูปที่ได้ออกมาก็จะสวยแบบนี้เลย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะ โดยในคลิปนี้ผมจะใช้มือถือรุ่น หัวเว่ย โนวา ห้า ที ในการถ่ายนะครับสำหรับมือถือรุ่นอื่นๆก็ลองหาโหมดที่ใกล้เคียงกันดูนะครับ คลิปต่อไปเพื่อนๆอยากให้ผมสอนถ่ายรูปอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเด้อ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้ครับ คลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ฝากแชร์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ